สวัสดีครับผมผมบีมพรมวงษ์การช่างนะครับผม วันนี้นะฮะผมก็จะพามาอัปเดตหน้างานนะครับที่หมู่บ้านศุภาลัยไพรจังหวัดอุดรนะครับผมหน้างานวันนี้ครับที่เจ้าของบ้านติดต่อให้เราทำก็จะเป็นงานต่อเติมโครงหลังคาหน้าบ้านนะครับโรงจอดรถสไตล์โมเดิร์นฝ้าระแนงนะครับ ส่วนหลังบ้านก็จะเป็นงานห้องครัวเคาน์เตอร์ปูนนะครับผมปูกระเบื้องครับถือว่าจัดเต็มชุดใหญ่เลยครับผม ก็จะพามาชม ความคืบหน้าครับว่าได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผมก็มาถึงโซนหลังบ้านนะครับผมโซนหลังบ้านหลังนี้ เป็นงานต่อเติมห้องครัวนะครับโซนซักล้างครับผมมีเคาน์เตอร์แล้วก็เบื้องนะครับผมวัสดุขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับผมที่จะเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นอิฐนะครับผมจะใช้เป็นอิฐมวลเบา อิฐบล็อกอิฐแดงนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับงบของท่านเจ้าของบ้านนะครับระยะก่อจากผนัง แล้วก็รั้วโครงการนะครับเราเว้นจอยไว้ห้าสิบเซนนะครับผมตามกฎหมาย เดี๋ยวมาชมข้างในไปเมตรห้าสิบนะครับผมแล้วก็ทำการเททับหลังครับ เพื่อให้โครงสร้างแข็งแรงได้มากขึ้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ยาวครับ ไปถึงมุมนู้น นี้เราก็จะปูกระเบื้องเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นแบบว่าให้ว่าจบแล้วจะออกมาประมาณไหน ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเพจพรมวงษ์การช่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับช่อง YouTube พรมวงษ์การช่างนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตผลงานให้ชมเรื่อยๆนะครับผมผลงานสวยๆทั้งนั้นนะครับก็ฝากด้วยครับ